ทุกคนเคยเจอเรื่องน่าหงุดหงิดไหมครับ ผมนี่เจอประจำ วันนี้ผมตื่นเช้ามาด้วยความสดใส กะว่าจะเสกขนมหวานกินให้หนำใจสักหน่อย ผมเป็นพ่อมดฝึกหัดไงครับ เรื่องเสกขนมนี่ถนัดนัก อบาคาดาบรา จงปรากฏขนมเค้กช็อกโกแลต ป้าบ เค้กช็อกโกแลตมาจริงด้วย หน้าตาน่ากินสุดๆ แต่เดี๋ยวนะ วินาทีต่อมา เค้กหายไปไหนแล้ว ผมมองซ้ายมองขวา หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ผมอุทานออกมา ผมเลยลองเสกขนมอย่างอื่นดูบ้าง อบาคาดาบรา จอปรากฏ คุกกี้เนย ป้าบ มาอีกแล้ว แต่ก็หายไปอีกแล้ว อะไรกันเนี่ย ใครขโมยขนมผมไป ผมเริ่มสงสัย มองไปที่เจ้าเหมียว นายกินใช่ไหมมิดไนท์ มิดไนท์ส่ายหัว เหมียว ผมเลยตัดสินใจซ่อนกล้องไว้ แล้วลองเสกขนมอีกครั้ง อบาคาดาบรา จงปรากฏโดนัทเคลือบ ป้าบ มาปุ๊บ หายปั๊บ คราวนี้ผมเห็นแล้ว มันไม่ใช่ใครอื่น มันคือเจ้าหนูตัวจิ๋ว มันแอบออกมาจากรู แล้วขโมยขนมผมไปหมดเลย เห็นไหมครับทุกคน ขนมวิเศษของผมไม่ได้หายไปไหน มันแค่ถูกเจ้าหนูจอมซนขโมยไปเท่านั้นเอง คราวหน้าผมต้องหาทางป้องกันให้ดีกว่านี้แล้ว ไม่งั้นคงอดกินขนมแน่ๆ